ค่ะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านคุณหญิงกัลยาโสภณพานิช ท่านดร.กนกวรรณวิลาวัลย์ ตลอดจน ท่านหัวหน้าหน่วยงานทุกหน่วยงานนะคะตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะในนามของกระทรวงศึกษาธิการรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ เราในที่สุดได้จัดโครงการ SAFE สถานที่ศึกษาปลอดภัยในวันนี้นะคะซึ่ง ดีใจที่ได้รับความร่วมมือนะคะแล้วก็จากหลายหน่วยงานทุกภาคส่วนที่วันนี้ดิฉันคิดว่าพวกเราทุกคนที่มาในวันนี้ทุกหน่วยงานที่มีส่วนในการขับเคลื่อนโครงการนี้ดิฉันคิดว่าเรามีเจตนารมณ์ร่วมกันก็คือว่าทำยังไงจะให้โรงเรียนนะคะซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ของเด็กๆของทุกครอบครัวเนี่ยให้เป็นสถานที่ ที่มีความปลอดภัยแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นให้กับเด็กๆเพราะดิฉันก็เชื่อมั่นว่าค่ะว่าการเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาเด็กๆของเยาวชนของเรานั้นเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องขององค์ความรู้เท่านั้นแต่มันประกอบไปด้วยจิตวิญญาณประกอบไปด้วยทั้งร่างกายและจิตใจที่ต้องพัฒนาไปด้วยกันซึ่งในส่วนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านให้ความสำคัญ และก็มุ่งเน้นที่จะให้กระทรวงศึกษาธิการเร่งดำเนินการในเรื่องของความปลอดภัยนะคะให้กับเด็กๆและก็เยาวชนในสถานที่ ซึ่งเราจะเห็นได้จากมันมีความจำเป็นในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของความปลอดภัยในหลายๆทุกๆมิตินะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นกับเยาวชนทั้ง4ด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลอดภัยที่จะเกิดจากความรุนแรงของมนุษย์นะคะความปลอดภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ การถูกละเมิดหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ การเกิดจากผลกระทบทางสภาวะทางด้านร่างกายและจิตใจ ตลอดจนในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยดิฉันเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นองค์การอนามัยโลกเองนะคะก็ให้ความปลอดภัยเป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐาน ที่จะต้องถูกกำหนดไว้ให้เป็นสิทธิของประชาชน ขณะเดียวกัน พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปีพุทธศักราช 2546 ก็กำหนดให้โรงเรียนและสถานศึกษาเนี่ยต้องให้มีการจัดระบบงานและกิจการเรื่องความปลอดภัยให้แก่นักเรียนนักศึกษาไว้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นความปลอดภัยจึงได้ถูกกำหนดนะคะให้เป็นวาระแรกแล้วก็เป็นวาระ เร่งด่วนที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะร่วมมือกันในการที่จะให้มีความมุ่งมั่นในการจะจัดรูปแบบวิธีการกระบวนการในการดูแลนักเรียนให้เกิดความปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจ ให้นักเรียนและทุกคนมีความสุขแล้วก็มีคุณภาพซึ่งนำไปสู่การยกระดับการศึกษาและเยาวชนไทยต่อไปซึ่งในวันนี้กระทรวงศึกษาธิการได้นำดิจิทัลแพลตฟอร์มขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในกลไกในการจะเป็นช่องทางตลอดจน call center นะคะที่จะเป็น กลไกในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อป้องกันปลูกฝังแล้วก็ปราบปรามให้ความปลอดภัยกับบุตรหลาน ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ให้กับประเทศนะคะ ตลอดจนที่สำคัญที่สุดเนี่ยนอกเหนือจากจะเป็นแอปพลิเคชันที่ได้มีการแจ้งถึงเรื่องของความปลอดภัยแล้วเนี่ยก็ยังเป็นฐานข้อมูลที่จะเป็น Big Data ในการที่จะมาใช้ในการวางแผนแล้วก็กำหนดนโยบายในการพัฒนาการศึกษาและความปลอดภัยในแต่ละพื้นที่ ซึ่งจะขยายผลในเรื่องของ 3 ปนะคะก็คือป้องกันปลูกฝังและปราบปราม เพื่อที่จะให้ได้มีความสามารถในการดูแลตนเองจากภัยต่างๆนะคะ งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจาก 10 หน่วยงานหลักนะคะซึ่งถือว่าได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะได้ผลึกกำลังในการสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับลูกหลานของเราดิฉันเชื่อมั่นว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ สำหรับในการศึกษาของไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ร่วมกันนับถอยหลังพร้อมกันแสดงพลังพร้อมๆกันนะคะเราจะเริ่มนับจาก5นะคะ5 4 3 2 1เชิญค่ะ
ด้วยรักและห่วงใยจาก MOE Safety Center